กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมสายผักน้ำในตำนานนะครับผมสืบเนื่องจากตัวใหม่ของเราเนาะน้องคาราเบลน้องอควาเบลของเรานะครับผมมีความสามารถนี้อยู่ซึ่งน้องเป็นตัวใหม่ที่มีความสามารถเก่า ใช่ครับผมน้องเป็นตัวใหม่ที่มีความสามารถเก่าดังนั้นเราสามารถเอาตัวละครเก่าที่มีความสามารถใหม่ของน้องนั้นมาลองเล่นดูก็ได้เนาะก็ไม่น่าเล่นแตกต่างอะไรกันมากนะครับผมเพียงแต่ว่าน้องอควาเบลของเราอ่ะมีความสามารถในการสลับหลุมดำอยู่นะครับผมแต่เรานั้นไม่มีแต่ถามว่าเล่นได้ไหม ก็ลองไปดูกันในเกมเลยสิครับผม Let's go ในตาแรกนะผมเราก็มาอยู่กันในด่าน Multiverse นะครับผมบอกได้เลยว่าลุงไม่เคยเอาน้องไอรินมาเล่นด่านนี้เพราะว่าน้องไอรินมาตอนด่าน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อะไรนะ ซึ่งเราน่าจะเลิกเล่นไอรินกันแล้วนะครับผมตอนที่แมปนี้มาเนาะใช่เราหันไปเล่นตัวอื่นกันหมดเลย
Double 10
แล้วทำไมล่ะทำไมตัวโหดๆขนาดนี้เราไม่เล่น
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
หนูเอื้อยระยะเวลานะครับผมซึ่งหนูเอื้อยคือเหมือนกับเราใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผมหนูเอื้อยเหมือนกับ พีฮยอนลัง
เสี่ยง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านความสามารถ ใช่เหมือนพีฮยอนลังนะครับผมมี recharge มีตกเมืองตัวเองแล้วก็ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้เพื่อก่อแสร้งนะครับผม โอเคขออนุญาตทอย2นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
and then ผมก็จะมาลงตรงนี้นะครับแล้วก็วนครับผมฟิวอ๋อรู้ละที่ลุงไม่ค่อยได้เล่นน้องอ่ะเพราะว่าเจ้าเลสอ่ะมันไม่ค่อยติด
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> พอเจ้าเลสไม่ติดอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้เล่น อ๋ออย่างนี้นี่เอง ลุงรู้ จุดหมายไม่ใช่จุดประสงค์เหตุผลดีกว่าเนาะฉันว่าเหตุผลนะครับผม กดไป หนูเอ้ยก็จะโดนผลักน้ำหรือเปล่านะหนูเอ้ยไม่โดนผลักน้ำเลยหรอไม่โดนจ้าเอาวนไปอีกจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
วนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่ได้หมายถึงตัวน้องไอรินนะหมายถึงรถนะครับผมโอ้โหเสียงดังไม่ไหว
สร้างแลนด์มาร์ค
ลงตรงนี้ก่อน แล้วก็วนไปอีกนะครับผม แล้วก็วน
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยเราได้ warp แล้วครับตอนนี้เราจะทำการนะครับผม ว A A เหรอไม่ใช่ ว R ว warp นะครับผม ตรงนี้ครับเพื่อทำการเปลี่ยนนะครับผมไม่ให้สีนั้นเป็นสีของเขาเป็นไงล่ะ อันนี้ก็อยู่เหนือการคาดหมายของลุงนะครับผม ตะกี้ก็แอบตกใจอยู่แหละที่เขาอยู่ๆก็ป้ายสีได้นะครับผมแต่ ปิดบังความรู้สึกทันไง โอเค แล้วก็ผลักมาตรงนี้ครับ แล้วก็วิ่งแล้วไปที่เรียบร้อย เป็นไงง่ายไหม เนี่ยมันก็เล่นได้ง่ายอยู่นะ แต่ค่าตัวละครตัวใหม่มันแพงไปหน่อยแค่นั้นเอง
ยอดนักลงทุน
ลำดับต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับคนที่มีภริยาแล้วนะครับผมพระสุทนชุดแต่งงาน
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
ก็เหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่หมดเลยนะครับผมแต่นี่ลุงเล่นห้อง 10M นะทำไมผู้เล่นใหม่ไม่เล่นห้อง 2M กันครับ และนี่ลุงต่อให้ได้เป็นคนที่2เลยเนี่ยปกติแล้วอะคนที่เราถ้าเกิดว่าเราได้เล่นคนที่2อะเขาก็จะดักเราใช่ไหมวางหลุมดำบ้างแหละวางสปริงบ้างแหละ แต่เขาไม่มีนะครับผมเราก็เลยรอดอีกทั้งเขายังไม่มีการวิกด้วย เราก็เลยยังรอดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ที่เราหาตัวโหดมาก็เพื่อเล่นกับผู้เล่นใหม่ใช่ไหม เพราะว่าผู้เล่นเก่าเขาก็ไปอยู่ในแชมเปี้ยนลีกกันหมด ตอนนี้เราก็มารับน้องนะครับผมแบบผู้เล่นใหม่ มานี่เร็วเป็นไงล่ะไปลงเมืองเขา
ใช้การป้องกันนะ
ลุงทอย2นะเมื่อกี้ ทุกคนก็เห็นว่าลุงอะทอย2แต่ไม่เป็นไรนะครับผม ผมสามารถทอยได้อีก อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างของเราเนาะที่มันค่อนข้างแบบ มัน ยังไงนะ โอ้โห น้ำไม่ผักด้วย ลุงน่าจะมาลงตรงนี้เนาะลุงจะเก็บตรงนี้ไว้ทำไมอ่ะ อ๋อเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้จะพูดว่า ข้อจำกัดของตัวผักน้ำนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าหลังจาก turn ที่2ไปแล้วอ่ะเราจะไม่สามารถวนได้แล้วนะครับผมเพราะว่าน้องเรสมอนเตอร์ก็ทำการอ่อนแอไปที่เรียบร้อยเนาะดังนั้นเราต้องรีบวิกนะครับผมก่อนจะถึง turn ที่2ซึ่ง turn แรกของลุงนั้นทำได้แย่มากนะครับผมก็คือ ไม่เลย เอาแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมถ้าเกิดว่าในแถว1ที่เราหมายปั้นจะวิกนั้นเขาได้ทำการซื้อแลนด์มาร์คไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ภาวนาขอให้โดรนของเราปาระเบิดไปที่ตรงนั้นก็แล้วกันเนาะสาธุนะครับไม่พักน้ำไปแล้วหรอเบาซ่า สุดยอดไปเลย ทอย12นะครับ
7
ได้7จะเรียกว่าอวยผู้เล่นใหม่ได้ไหม แต่เมื่อกี้เอื้อยังไม่อวยนะ ทำไมมาอวยพระสุทน แปลกๆนะครับผม อ่ะวน แล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแผนไปเป็นทัวริซึมไม่งั้นก็ ล้มเขา เราจะล้มเขาได้เหรอ เขามียกเว้นข้ามปัญหาตั้ง2ครั้งแต่เราโจมตีได้แค่ แบบ1การทอย1ครั้งเนี่ย นั่นน่ะสิครับ ผมชักรู้สึกสงสัย บังคับย้ายตัวเองแล้วก็ทอยขี้3นะครับผมเพื่อทำการก่อสร้าง3หลังแล้วก็วนเนาะ โอเค อ่าฮะ เอ้าจบเธอแล้วเหรอ เมื่อกี้เราทอยอะไรอะ เราไม่ได้ทอย10อ๋อเราวาร์ปนะครับผม อันเนี้ยคือหลังจากเทิร์นที่ 2
เสี่ยงดวง
เล่นลำบากละ
ตาฉันแล้ว
เล่นลำบากมาก แต่หวังว่าความสามารถของ อะไร
12
ของ น้องที่เป็นความสามารถ original ก่อสร้าง3หลังอ่ะจะติด ก่อสร้าง3หลังอะไร ก่อสร้างแล้วก็อัปเกรดแลนด์มาร์คนะครับผมจะติด ปึ๊บลุงดูลุงงงเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
บ้าลุงจะงงได้ยังไงกัน โอเค จัดผักน้ำครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอย12ก็ได้ครับ ได้9นะครับผม11ก็มี10ก็มีนะครับผมไม่ได้นะครับผมได้9นะครับ โอ้ยไปเล่นใหม่ไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ยไหมโอ้ยไหมโอ้ยไหม คิดดูให้ดีคิดดูให้ดีนะครับผมโอยหรือเปล่านะนี่คือการอวยหรือเปล่า กดไปเต็มเกรดเลยนะเมื่อกี้ นะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ทำการซื้อนะครับผมแล้วก็ทำการดูดป้องกันไปที่เรียบร้อย1ครั้งถ้วน
ตาฉันแล้ว
กดทอยเบิลครับแต่ไม่ได้เบิลครับทั้งที่เป็นลูกเต๋าใหม่นะ
ไม่นะ
คิดดูให้ดี ไม่หรอกลุงอ่อนแอเองแหละเขาแข็งแกร่งเขาเป็นถึงพระสุทนเลยนะ เขาไปถึงกับแฟนมโนราเลยนะ ใช่ไหมล่ะ ทำไมลุงถึงจะต้องไปชนะคนเก่งๆอย่างนี้ล่ะ ลุงมันก็แค่แบบสาวน้อยนักร้องหากินเช้าเย็นวันยังค่ำ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เนาะ ตัดท้อแหละ
Double 12
โอเค แล้วก็ บนนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
จะวิกแล้วเหรอตรงไหนอะ อ๋อตรงนี้จะบ้าเหรอวิกไม่ได้ อ๋อไม่ได้ อ่ะวางมาตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคเปลี่ยน แล้วก็เอ้าทำไมกลับกลายเป็นแผนที่ multiverse ได้ด้วยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าฮะกดตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ทอย4เรียบร้อย
4
and โอ้ย 30% ยังจะวนนะ ก็แบบอยากได้ตรงเนี้ยอยากทอย3แล้วก็จบเกมแล้วก็มาวนให้ทำไม โธ่เอ้ยทอย2ก็ได้ไปคุกครับ
2
แล้วก็ผลักมาตรงนี้เดี๋ยวเราทอยขี้ไม่3ก็5แล้วก็จบเกม ไง เกมอวยหรือจะสู้ประสบการณ์ถามชิง เขาถูกแล้วได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ไม่ถึง ก็นึกว่าจะมาตรงนี้โตเกียว
ตาฉันแล้ว
โอเคทอย 3นะครับผมปิ้ว เรียบร้อย
3
easy ไหมล่ะ ง่ายมาก ง่ายเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ง่าย ลุงก็คิดว่าง่าย ใครๆก็คิดว่าง่ายกันหมด ง่ายเนาะไหนตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาอยู่กับตัวละครนะครับผมที
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มีสลายไอเทมจำกัดหรอ ถ้าเกิดว่าเขามีเมืองผุดเขาจะเป็นตัวละครที่น่ากลัวมากแต่ไม่ใช่เลยนะครับผมเขาคือผู้เล่นใหม่ ทำไมวันอาทิตย์เจอผู้เล่นใหม่เยอะจังเลยอ่ะ ผู้เล่นใหม่ชอบเล่นกันวันอาทิตย์เหรอครับ แล้วลุงเป็นผู้เล่นที่เก่าแล้วลุงเล่นทุกวันเนาะ เพราะว่าลุงต้องทำภารกิจประจำ สัปดาห์และประจำวันแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของภารกิจประจำสัปดาห์ด้วยนะครับผมกรุณา เข้ามาทำด้วยนะ โอเคทำการบนนะครับผมเหมือนเดิมเนาะไม่มีเมืองผุดใช่ไหมครับผมสำหรับน้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะมี ฮะ มีเลยเหรอ เป็นอะไรที่แบบ Amazing ดีนะ โดนแก้ทางเต็มๆเลยครับผม ใช่แล้วครับผมน้องไก่
แลนด์มาร์ค
ลุงดีใจนะที่น้องไก่คิดแบบนี้ มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้เนาะ เดี๋ยวกลัวไปเก็บก่อสร้างอะไรมาที่อื่นแล้วเมืองมันผุดนะครับผมแล้วเราจะยุ่ง
Double 2
2 ครับ โอเคบนครับ ใช่แล้วครับผมน้องไก่ ได้ยินไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุงคิดว่าไมค์ลุงตัดเสียงรอบข้างไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าได้ยิน แต่ถ้าไม่ได้ยินทุกคนจะคิดว่าลุงคุยกับใคร น้องไก่ไง อ่ะกดไปกดจี้กดจี้ กดจี้ มันพูดแล้วดีเนี่ยเรา victory 1-4แล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ หลายสี ชื่อ เปลี่ยน Merge Land แดนมหัศจรรย์นั่น Bird Land ครับโอ้โห แก่ อ่ะ merge เป็นที่เรียบร้อยเมืองผุชด้วย
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะครับผม แล้วผมก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ merge อะไรตรงนี้อีกนะครับผม
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
ผมกำลังจะกลายเป็นสาย
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ไม่เป็นแล้วครับ เมื่อกี้คิดว่าจะเป็นสายลมซะหน่อย เป่งไม่ไล่ หัวใจขอสารภาพอาจจะเป็นได้ก็ได้ นี่มันเป็นสาย ตรงไหนดีวะเนี่ยมันตัวนี้ก็ได้ มันผักไหมอ่ะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
ผักเนาะ ในความทรงจำลุงคิดว่ามันผัก
ขยายสามขั้นสำเร็จ
นี่เป็นไง ผักจริงด้วย แต่โดนดูดไปแล้วครับ เมืองเราผสมกันถึง3เมืองถึงแม้จะโดนดูดไปให้เหลือศูนย์มันก็ยังแพงอยู่ดี
9 ตาฉันแล้ว
นะ easy 12ครับ
11
ได้11แล้ว วน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยมึงพูดอีกแล้วเหรอ พูดบ่อยเกินไปไหม โอเค เหมือนจะมีตัวละครที่มีความสามารถผลักน้ำแล้วก็มีความสามารถขังฟองในตัวด้วยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด พูดอย่างนี้ก็คือผิดแน่ๆ
เจ๋งอ่ะ
ไม่ว้าวแล้วเหรอไม่ว้าวก็ไม่ว้าว
2
2ครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ แล้วผมจะทำยังไงต่อจากนี้ครับทอย12ก็ไม่ได้ครับผมเมืองเขา ทอย2เหรอ ก็ลองดู
Double
เมืองแพงนะเขามีหมีอ่ะ
ใช้การป้องกันไหม
ก็ไหว อ่ะกดไป
ไม่นะ
ชึบ ชึบ
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
หรือว่าเราไปตั้งหน้าตั้งใจ victory จะดีกว่าไหม
ตาฉันแล้ว
คิดว่านะ
Double
10เอาลงเมืองเขาอีกอ่ะ
ใช้การป้องกันนะ
เกลียดมากเลยถ้า2ได้10เนี่ยเอฟเฟกต์เขากลายเป็น0แล้ว กดกูอีก
ไม่แล้ว
ทำไงดีเนี่ย เอ้ยทำไงดีครับทำไงดีครับทำไงดีครับ ถอยเบิ้ลรอบหนึ่ง
10
10ตอนนี้คือลุงไม่รู้ว่าลุงต้องทำอะไร ก่อสร้างก็ไม่ได้ ไม่มีตังค์
2
ตังค์อยู่ที่เขาหมดแล้วอะ
ตาฉันแล้ว
ทำไมเล่นยากขนาดนี้วะเนี่ย แค่เจอเมืองผุดเองนะ แล้วซึ่งทุกคนในตอนเนี้ยมีเมืองผุดอะ หรือว่าเราต้องมีป้ายสีด้วย
1ตาฉันแล้ว
จะซื้อ1111จนชนะเลยมั้ง
Double 12
โอเค น่าจะชนะแล้วล่ะ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
12อีกรอบนึง มีคู่ขี้ก็ไม่กดกดตั้งแต่แรกก็ชนะแล้ว
Double 12
รอดอรอดอ
ตาฉันแล้ว
เจ็กเจ็กเอ้ยได้5มานี่ช็อกเลยนะครับผมทอย10ดีกว่า ได้12ก็คุกไงแต่ถ้าได้10ก็ยังอยู่แถวนี้ โอ้ยด่านนี้ด้วยอ่ะ แล้วลุงจะกะเกณฑ์ยังไงเนี่ย ตึง ได้ใช่ไหม ไม่ได้ เมืองเขานี่
ยึดเมืองได้แล้ว
โอ้โหงานโคตรหยาบไม่น่าก่อสร้างเลยลุงคิดว่าลุงก่อสร้างแล้วลุงจะได้แบบ น้องคนนั้นน่ะ น้องเนี่ยน้องวาร์ปเนี่ยมาวาร์ป อ้อย ทอยให้เขาทอย12ไปลงเมืองเราได้ไหม
12
แล้วก็ ดูดไม่ดูด
ยอด
นี่ไง เกมอวยหรือจะสู้ประสบการณ์นะครับผม
ฉันคือยอดนักลงทุน
ดังนั้นถ้าใครอยากเล่นเกมเศรษฐีโหดๆนะครับผมก็ขอให้เล่นเกมเยอะๆเนาะแต่เยอะมากไปก็ไม่ดีนะครับผมเล่นพอประมาณจะดีกว่านะครับผมโดยรวมแล้วเนาะสายผักน้ำวิกตอรี่ของเรานะครับผมที่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันเพราะว่าแก้ทางง่ายมากโดนผุดแก้ทางได้นะครับผมหลุมดำแก้ทางที่จุดสตาร์ทได้ แปนสปริงนะครับผมกับหลักสปริงเนาะแก้ทางที่จุดสตาร์ทได้ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ทางสายแก้ทางเราอีกทีนึงถ้าเป็นเรื่องโดรนแล้วก็เอาป้ายสีมาถ้าเป็นเรื่องหลุมดำแล้วก็เอาสลัดหลุมดำมาถ้าเป็นเรื่องแปนสปริง แล้วก็ ต้องมีแปนสปริงเป็นของตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนแปนสปริง ให้วางที่อื่นเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นคลิปที่มีสาระเท่านี้แหละเนาะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไปแล้วนะคะ จุ๊บๆครับ